สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับพี่พีนะนะครับที่ PP Auto Car นะวันนี้เราอยู่ที่รายการนะครับเฮ้ยรถสวยอ่ะนะครับแล้วเราก็มีแคมเปญเนี่ยรถฝากขายด้วยนะครับ
Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี สภาพนางฟ้าไมล์น้อย หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ชุดแต่งรอบคันบวกดิสเบรกสี่ล้อจุกๆกันไปเลย หน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto กล้องบันทึกหน้าหลังออโต้ ระบบเสียงท่อปรับได้มากกว่า ยี่สิบ เสียงผ่านแอปพลิเคชันมือถือ ของเหลวเปลี่ยนครบใช้งานต่อได้ยาวๆ หนึ่ง ปี ประกันภัยสอง plus แถมสปริงโหลดให้ฟรี รถบ้านใช้งานน้อยดูแลโดยคุณพ่อคุณแม่ ไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล ราคาไม่รวมทะเบียน คุ้มสุดๆสำหรับคนหารถหรูใช้เองหรือเก็บต่อเป็นรถครอบครัว PP Auto Car รับซื้อรถให้ราคาสูง รถคุณภาพดี ในราคาจับต้องได้ อุ่นใจหายห่วงที่ PP Auto Car
วันนี้กับน้องเต้ด้วยน้องเต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นบอกว่าวันนี้นำรถเบนซ์มาฝากขายกับเรา
ใช่ครับ เอารถเบนซ์มาฝากขายที่นี่ครับ
เป็นรุ่นไหนครับน้องเต้
เป็นรถ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D ครับ
ตัวนี้เป็นดีเซลด้วย
เป็นดีเซลครับ
อืม
ปี สองพันยี่สิบ ครับผม
เห็นบอกว่ารถสวยเลย
ใช่ครับ
ไมล์เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่ประมาณแสนสี่ครับ
โอ้ก็ไม่เยอะเนอะ
ใช่ครับ
ปียี่สิบใช่ไหมฮะ
ปีสองพันยี่สิบครับ
โอ้นี่ถือว่ารถไม่กี่ปีเองเนอะประมาณสักสี่ปีกว่าๆเนอะ
ประมาณครับ ประมาณสี่ปี
เห็นบอกว่ามีล้อแต่งด้วยมีโช้คแต่งมีหลายๆอย่างเลยมีความพิเศษอะไรในรถไหมที่ที่แนะนำนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่ที่ที่จะแนะนำก็คือเสียงท่อครับ
ครับ
ท่อเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเสียงได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าเสียงได้เลยครับ
ท่อไอเสียเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่
เปลี่ยนเสียงยังไงครับเปลี่ยนเสียงได้
อ่าเราจะมีแอปพลิเคชันครับ แล้วก็จะสามารถที่จะแบบเลือกได้ว่า
อ๋อ
วันนี้อยากจะเป็นเสียงท่อไหนครับ สามารถที่จะเลือกได้หมดเลย แล้วแต่วัน
อารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนเราฟังเครื่องเสียงไหมแบบอยากได้แหลมได้นุ่มอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นเลยไหม
ประมาณนั้นครับ แล้ว
อ๋อเหรอ
ท่อเนี่ยมันจะสามารถเลือกได้ว่า อยากจะเป็น Audi หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อขนาดนั้นเลยฮะ
รถรถแต่งเอ็ม สาม เอ็ม สี่ อะไรได้หมดเลยครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลย
โห ติดตั้งมาแพงไหม
ติดตั้งมาก็ราคาสูงอยู่นะครับ
ตั้งอยู่นะ
สูงอยู่
ก็ให้ไปด้วย
ให้ไปด้วยครับ
โอเคตอนที่เลือกตัดสินใจซื้อรถยนต์คันนี้ครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นตัดสินใจยังไงครับเนี่ย
ครับผม อ๋อ พอดีว่าคันนี้ครับ ผมกะจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ครับ
อ๋อเลยฮะ
ได้แบบใช้ในกรุงเทพเพราะปกติตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ครับ อยู่บ้านที่ลำพูนนะครับ แล้วก็อันนี้เดินทางมากรุงเทพแล้ว
อ๋อ
ก็เลยอยากจะให้เขาได้แบบได้ใช้รถแบบ
สบายๆหน่อย
หรูๆบ้างปลอดภัยปลอดภัยหน่อยครับ
ดูดีเนอะจริงๆไม่ได้หรูอย่างเดียวนะรถลักษณะนี้ก็คือ
ใช่ครับ
body เอยการขับขี่ก็จะปลอดภัยกว่า
ใช่ครับใช่แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ
รถทั่วไปด้วย คันนี้ครับมีความทรงจำอะไรพิเศษกับรถคันนี้ไหม
ครับ ที่ที่ผมชอบในความเป็น Mercedes-Benz นะนะครับ ก็คือพอเวลาไม่ค่อยได้เช็คสภาพรถก่อนที่จะออกเดินทางอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วภายในรถ
อ๋อ
Mercedes-Benz เนี่ยมันจะมีแจ้งเลยเช่นลมยางอ่อนเงี้ยครับ มันก็จะมีแจ้งได้เลย
อ๋อ ใช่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 
ซึ่งเราเราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้เลยว่าอ่าอ่อนอ่อนจริงไหมโดยการไปเช็คลมยางได้เลยครับ
อืม
มันก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเดินทางไปไหนปลอดภัยครับ
อ๋อเรื่องเรื่อง
มันก็จะตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัยที่ผมชอบ
น้องเต้พูดถูกต้องเลยบางครั้งเนี่ยเวลาเออขึ้นมาอย่าง engine เอยอะไรเอยเนี่ยเขาจะแจ้งเราเอ
ใช่ครับใช่
บี เอส มีปัญหาอะไรมีปัญหาเราก็จะรู้เบื้องต้นแล้วว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยนะครับเป็นอะไรอย่างไรเนอะ
ใช่ครับ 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 แล้วก็พวกเรื่องเช็คระยะด้วยครับ
ผมก็
ก็จะมีแจ้งเตือนหมดเลย
อืมก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ
ครับผม
แล้วน้องเต้ดูแลรักษารถคันนี้ยังไงฮะยังดูใหม่ยังดูสะอาดอยู่เลยยังดูเงาวิบวับวุ้งวิ่งอยู่เลย ก็ถือว่ารักษายังไงครับเนี่ยก็มีน้ำยาส่วนตัวไหมหรือไป car care บ่อยไหมหรือยังไงอะไรเงี้ย
ปกติคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านนะคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบว่าชอบ
ล้างเอง
ดูดูแลรถเองอย่างเงี้ยครับเช็ครถเอง
อ๋อใช่ใช่พี่หนุ่มพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มจริง
ใช่ ใช่ครับ
ๆ แล้วแกก็รักรถมากนะแกก็เช็ดเช็ดความสะอาดอยู่ไม่น่าทำไมดูเงาตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่
แล้วคันนี้ครับน้องเต้น้องเต้มีการ maintenance นะครับมีการเปลี่ยนอะไรหรือทำอะไรแบบดีขึ้นกว่าเดิมอีกมีมีบ้างไหมฮะมีอะไร maintenance
ก็ปกติก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดอยู่แล้วครับที่มันมีการแจ้งเตือน service มานะครับ
ตามระยะ
ใช่ครับตามระยะแล้วก็มีการเติมน้ำมัน AdBlue อะไรปกติเรียบร้อยหมดแล้วครับไม่มีอะไร
เอาจริงๆเราก็ใหม่อ่ะเราก็แทบไม่ต้องทำอะไรมากอะเนาะก็คือไม่มีอะไรพิเศษที่ทำใหญ่ชนหนักจมน้ำไม่มีเนาะไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่มันดูรุนแรงก็ไม่มีเลย
ใช่ครับใช่ ใช่ ไม่มีครับ ไม่มีครับ
อืมโอเคมั่นใจได้
อันนี้คือถ้าซื้อไปก็คือใช้ระยะอีกอีกปีหนึ่งเลยครับเพราะว่าผมเพิ่งไป service มาครับ
เอาเรื่องของเรื่อง
ใช่ครับใช่
โอ้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ช่วงล่างนู่นนี่โน่นผ้าเบรก
หมดเลยครับหมดเลย
เห็นบอกว่ามีผ้าเบรกใหญ่ด้วยไม่ใช่เหรอตัวนี้ตัวพิเศษน้องเต้ลืมเปล่ามีเบรกอยู่ด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับอันนี้ให้ให้หมดเลยครับ
ใช่ไหมฮะ คาลิเปอร์ด้วย
ให้หมดเลย
โอ้โหชุดนี้ถือว่าเป็นแบบจำยี่ห้อได้ไหมฮะ
เป็นยี่ห้อ Brembo นะครับที่ที่ให้หมดเลย
นี่แท้เลย
ใช่ครับใช่
โอ้โหทำมาเล่นไปนี่ก็เกือบแสนกันนะ
แล้วก็ แล้วก็มีตัวสปริงอะครับสปริงโหลดปกติอะครับถ้าขับเองก็จะเป็นสปริงโหลดแหละครับแต่พอ
อ๋อพี่พี่เห็นแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวโทษนิดนึงก็คือเห็นน้องเต้บอกว่าเออรถเนี่ยของเดิมเนี่ยมันเป็นแบบโหลดมานิดนึงแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยแต่พอคุณพ่อคุณแม่ใช้ก็แอบไปเอาขึ้นนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่เพราะเพราะคุณพ่อไม่แบบมันไม่ตอบโจทย์ของเขาเท่าไหร่ครับในไลฟ์สไตล์เขาใช่
<laughs> นิดนึงนิดนึงแต่ว่าสปริงโหลด Eibach เนี่ยนะครับ
ครับ
สี่สี่อันเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ให้ด้วย
ให้ด้วยครับ
ก็แปลว่าได้สปริงเดิมติดรถไปด้วยแล้วก็ได้ของ
ใช่ครับ
Eibach อีกสี่อันให้ไปด้วยเลย
ใช่ครับใช่ครับเผื่อ
ยกกล่องเลยนะ
ใช่ครับเผื่อใครชอบแบบไหนก็เปลี่ยนตามสไตล์ได้เลยครับ
น่ารักกันใจดีอ่ะ
<chuckles>
ได้ไปสุดคุ้มนะเพื่อนๆนะคันนี้นะแล้วทำไมถึงตัดสินใจขายครับทั้งที่ยังดูเหมือนสภาพยังดีอยู่เลย
เหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่ครับเดินทางแบบไม่ค่อยไปไหนครับอยู่แค่ไปบ้านกลับบ้านไปเดินไปตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยได้ไปไหนก็เห็นว่าจอดไว้อยากจะแบบเอาไปแบบว่าให้แบบพี่ๆได้ใช้งานดีกว่า
อ๋อเพื่อไปใช้งานต่อคืออย่างนี้เดี๋ยวพี่สรุปนิดนึงก็คือหมายความว่าเอาจริงๆให้เดานะเหมือนกับแกรักรถอะแล้วแกคิดว่ามันแพงอะไปไหนมาไหนกลัวแบบเป็นรอยหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ คุณพ่อคุณแม่ชอบกังวลครับ
จริงๆเป็นอย่างนั้นแล้วกลายเป็นว่าเออฉันก็แบบต้องระวังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็จะ แอบเครียดเบาๆใช่ครับ
แล้วที่บ้านเห็นบอกมีหลายคันอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับก็ยังมีอีกครับ
นะครับแต่ว่าน้องเต้พูดถูกต้องเลยถ้าเกิดว่าเราส่งต่อไปกับคนที่เขาชอบเนอะ
ครับ
แล้วรักในรุ่นนี้ไม่ต้องแต่งอะไรแล้ว
ใช่ครับ
สีสันการ maintenance นะครับแล้วก็ปั๊มเบรกใหญ่ล้อแม็กสปริงโหลดแล้วก็อุปกรณ์ภายในที่เราติดตั้งเพิ่มเติมมา
ใช่ครับก็จะมีพวกจอจอ Android ด้วยครับที่เพิ่งติดมาไม่นาน
ถูกคุ้มอ่ะนะครับราคาในตลาดกลางๆราคาในตลาดเนี่ยพี่เช็คมามีประมาณล้านต้นถึงล้านกลางๆทำไปเล่นไปนะอยู่ที่สภาพอยู่ที่ราคาคันนี้ถือว่าไม่แพงเลย
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ
แล้วแถมชุดแต่งไปด้วยก็สบายๆเลยฮะ
เนอะคือไม่ต้องแบบวันนี้ซื้อรถพรุ่งนี้ไปใส่ล้อมาเลยไปใส่เบรกคือไม่ต้องทำน้องเต้ทำมาหมดแล้ว
ใช่ อันนี้คือจบเลยครับ
<laughs> แล้วอยากจะฝากอะไรกับเจ้าของรถคนต่อไปไหมครับว่าซื้อไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างมีอะไรฝากไหมอาจจะได้นึง
เดี๋ยวรบกวนดูแลรถแทนคุณพ่อคุณแม่ผมด้วยนะครับสส่วนเรื่องความปลอดภัยก็เป็น
<laughs>
Mercedes-Benz นะครับก็จะมั่นใจได้เลยครับว่ามันปลอดภัยแล้วก็ จะช่วยให้แบบ ครอบครัวของพวกพี่ๆอะครับ
มั่นใจขึ้น
มั่นใจในการขับขี่และเดินทางต่อไปครับ
เนอะ โอ้โหนี่ก็ดูเขินๆนะที่อุตส่าห์ตั้งใจมาช่วยเราออกรายการให้รู้ว่าเออเจ้าของเนี่ยมาขายโดยตรงนะครับเพื่อนๆก็สบายใจได้นะครับรถเราไม่ได้โนเนมแล้วก็ที่ผมถือตั้งแต่ต้นเนี่ยคือเล่มทะเบียนนะครับแต่เราจะให้ดูด้านหน้าไม่ได้เป็น
<chuckles> ครับ ครับผม
พี ดี พี เอ นะครับแต่ให้รู้ว่ารถที่เนี่ยมีเอกสารเล่มทะเบียนใช้เองถูกต้องจริงด้วยอ่ะขอบคุณน้องเต้ยมากๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราสองขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ